อาจจะมีไม่กี่คนนะครับที่รู้ว่าพรมรถที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นส่วนที่สะสมสิ่งสกปรกที่สุดเลยนะครับแล้วก็กลิ่นแย่ๆที่อยู่ในรถก็จะมาจากพรมเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วเราดูดฝุ่นเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดนะครับเพราะว่าสิ่งสกปรกฝังตัวอยู่เป็นระยะเวลานานแล้วแล้วก็สะสมเชื้อโรคด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการทำความสะอาดพรมรถลดกลิ่นจากพรมสกปรกให้สะอาดแบบนี้กันนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราก็จะทำการลดกระจกลงทั้งสี่ด้านก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกน้ำยาทำความสะอาดมาโดนกระจกนะครับผมแล้วการทำความสะอาดอาจจะใช้เวลานานโดยที่เราต้องเปิดประตูรถทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งมันก็จะกินไฟจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆผมแนะนำให้เราถอดสายแบตเตอรี่ขั้วลบออกมาก่อนนะครับผมแล้วเราก็เอาพวกถุงมือห่อเอาไว้ก็ได้นะครับผมมันจะได้ไม่ไปสัมผัสอะไรอย่างอื่นนะครับ ซึ่งที่เบาะนั่งด้านหลังมันจะมีโบ๊ทตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในซอกระหว่างพนักพิงกับเบาะนะครับแล้วก็เอาประแจไปไขออกมาแล้วก็ที่ด้านหน้าเบาะก็จะมีสลักอยู่สองตัวซ้ายตัวขวาตัวนะครับแล้วก็ทำการถอดสลักแล้วก็สามารถยกเบาะออกมาได้นะครับผมจากนั้นเราก็ทำการไขโบ๊ทยึดเบาะทั้งสี่ข้างออกมาตรงนี้เราก็เอาปากกามามาร์กจุดเอาไว้ก่อนนะครับ เวลาที่เราไขกลับเข้าไปเราจะได้ไขได้ตรงตำแหน่งนะครับผมแล้วก็ยกเบาะขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ทำการปลดสายไฟที่เชื่อมต่อเบาะออกนะครับผมแล้วก็ถอดเบาะออกจากรถ เราเอาเบาะออกมาแล้วนะครับผมเบาะนี้ก็เรียกว่าเลอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดอีกทีนะครับ หลังจากที่เราถอดเบาะออกมาแล้วเราก็จะเห็นความสกปรกที่ซ่อนอยู่ใต้เบาะนะครับที่เราไม่เคยทำความสะอาดได้เลยนะครับผม เรามาดูของที่เราต้องเตรียมกันก่อนนะครับก็จะมีแปรงพลาสติกที่สะอาดนะครับผมแล้วก็แปรงสีฟันเก่าผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับแล้วก็สเปรย์โฟมทำความสะอาดพรมและเบาะผ้านะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแบบขจัดกลิ่นได้ด้วยจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นตัวแรงๆหน่อยสักตัวนะครับแล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องทำความสะอาดพรมและเบาะผ้านะครับโดยทั่วไปเราอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องนี้ก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้นะครับผมเพราะว่ามันจะทำความสะอาดพรมและเบาะผ้าได้ลึกมากๆนะครับแล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจน แล้วก็มาเริ่มจากการเก็บขยะชิ้นใหญ่ๆออกไปให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เอาพรมผ้ายางปูพื้นออกไปก่อนโดยพยายามห่อให้ฝุ่นไม่ตกลงบนพรมรถให้มากที่สุดนะครับผม ต่อไปผมก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นของ iSuper นะครับเพราะว่าตัวเล็กแล้วก็ดูดแรงมากๆดูดพวกฝุ่นชิ้นใหญ่ๆออกไปก่อนนะครับผม แล้วก็พวกฝุ่นตามร่องต่างๆก็ให้ใช้แปรงสีฟันเก่าปัดฝุ่นออกมาแล้วก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดอีกครั้งหนึ่งนะครับทำแบบนี้จนทั่วเลยนะครับผมคราบที่เราเห็นเป็นจุดๆอย่างเช่นพวกคราบขนมที่ตกอยู่นะครับผมให้เราเอาเศษชิ้นใหญ่ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ให้เราใช้น้ำสบู่ผสมกับน้ำอุ่นประมาณ สี่สิบเก้า องศาแล้วก็ฉีดลงบนคราบนะครับน้ำสบู่อุ่นก็จะไปละลายคราบออกมาทำให้เราสามารถเช็ดได้สะอาดนะครับแต่อย่าฉีดจนชุ่มนะครับผมเพราะว่ามันจะซึมเข้าไปข้างใต้พรม ซึ่งหลังจากที่เราดูดฝุ่นเสร็จก็จะเห็นได้ว่าสะอาดขึ้นเยอะมากแล้วนะครับผม แต่ว่าจริงๆมันยังไม่สะอาดนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราลองเอามือมาลูบแล้วก็มาดมดูนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีกลิ่นอับๆเนี่ยติดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกเหนียวๆนิดนึงด้วยนะครับผม ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำการซักพรมนะครับ โดยใช้สเปรย์โฟมทำความสะอาดพรมฉีดให้ทั่วเลยนะครับผม แล้วเราก็ใช้แปรงพลาสติกในการปัดน้ำยาให้กระจายไปทั่วๆพรมในหลายทิศทาง ให้น้ำยาซึมลงไปในพรมนะครับ แล้วเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดน้ำยาและคราบที่ลอยขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราอาจจะต้องใช้ผ้าหลายผืนเช็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้ง ซึ่งเราทำวิธีนี้ก็สะอาดพอสมควรแล้วนะครับผม แต่ถ้าเรามีเครื่องทำความสะอาดพรมหรือว่า Rinsing Cleaner ก็จะทำให้งานนี้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ผลดีกว่าด้วยนะครับ เครื่องนี้เป็นของ iSuper รุ่น R หนึ่ง ที่เขาออกแบบมาสำหรับทำงานจริงจังเลยนะครับผม เขามีถังเก็บน้ำสะอาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับ แล้วก็ทำงานโดยการฉีดน้ำแล้วก็ดูดน้ำเข้าผ่านหัวดูดไปตามท่อดูดที่ยาวถึง หนึ่งจุดหก เมตร ไปที่ถังเก็บน้ำเสียที่จุถึง หนึ่งจุดสอง ลิตร เครื่องนี้จะช่วยเราได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม การใช้งานเครื่องนี้นะครับ ที่หัวดูดเขาก็จะมีปุ่มที่เราสามารถกดค้างเพื่อฉีดน้ำได้ต่อเนื่อง เราก็จะไม่เมื่อยมือนะครับผม การใช้งานปกติเราก็จะกดฉีดน้ำแล้วก็ลากถอยหลังมา ให้หัวดูดดูดน้ำพร้อมกับคราบสกปรกขึ้นไปพร้อมกันนะครับผม ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบเป็นพิเศษสำหรับเครื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำที่เราฉีดลงไปก็จะซึมเข้าไปในพรมแล้วก็จะถูกดูดออกมา ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าคราบสกปรกโดนดูดเข้าไปในหัวดูด ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าทำความสะอาดได้ลึกจริงนะครับ โดยตามสเปคแล้วเขามีแรงดูดมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปาสคาล แล้วก็ทำความสะอาดได้ลึกถึง แปด เซนติเมตรนะครับผม จากที่ใช้งานมาผมชอบเครื่องนี้มากนะครับ เพราะว่าทำแล้วเห็นผลเลย แล้วก็ไม่เปลืองแรงด้วยนะครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ในหลายๆทิศทางเพื่อเก็บความสกปรกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือเราอย่าใช้น้ำจำนวนมากในการซักพรมนะครับ เพราะข้างใต้จะมีวัสดุคล้ายๆฟองน้ำซึ่งจะดูดซับน้ำเอาไว้ แล้วมันสามารถที่จะขึ้นราได้ด้วยนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดพรมนะครับ และถ้าเกิดว่าเราจะใช้น้ำเราก็ต้องใช้เครื่อง Rinsing Cleaner ในงานนี้นะครับ เพราะว่าแม้จะใช้น้ำชะล้าง แต่ก็สามารถที่จะดูดพรมได้แห้งกว่า ทิ้งความชื้นหลังจากทำความสะอาดได้น้อยกว่ามากนะครับผม ปกติการทำความสะอาดพรมในรถยนต์จะทำได้ยากนะครับ เพราะว่าคราบจะยึดติดแน่นมากจากการที่มันหมักหมมมาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงาน Heavy Duty ที่ต้องใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ดูดได้แรง แล้วก็ถังเก็บน้ำดี แล้วก็ถังเก็บน้ำเสียต้องใหญ่นะครับ ถึงจะทำงานนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็สะดวกนะครับผม ซึ่งเครื่อง Rinsing Cleaner ของ iSuper R หนึ่ง ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเติมน้ำถังเดียวก็สามารถที่จะทำได้ทั้งคันเลยนะครับผม ขั้นตอนการซักพรมเราอาจจะทำหลายรอบขึ้นอยู่กับความสกปรกนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูในถังเก็บน้ำเสียว่าพรมของเราสกปรกแค่ไหนนะครับ น้ำดำมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราแน่ใจได้เลยว่ากลิ่นแล้วก็คราบที่หมักหมมเอาไว้ถูกดูดขึ้นมาแล้วนะครับ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ให้ใช้แปรงปัดพรมไปในทางเดียวกัน ก็จะได้พรมที่ดูสะอาดเหมือนใหม่ สีเสมอกันทั้งผืนนะครับผม แล้วก็พรมสะอาดขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะเทียบก่อนและหลังให้ดูนะครับ จะเห็นว่าต่างกันมากจริงๆนะครับผม ตอนนี้แทบจะไม่ได้กลิ่นที่เคยมีแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำเสร็จ ถ้าเกิดว่าเราเปิดรถตากแดดได้ก็จะดีมากเลยนะครับผม นอกจากพรมรถแล้ว เครื่องนี้ยังใช้ได้กับเบาะผ้า ฟูกที่นอน หมอน ผ้าม่าน และอื่นๆที่เป็นผ้าใช้ได้หมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องเสียงก็ถือว่าไม่ดังมากนะครับ ก็เทียบได้กับเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ทั่วไปตามบ้านนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นลูกฉีดรถบนที่นอนก็สามารถใช้เครื่องนี้ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ต้องยกไปซักทั้งชิ้น มือใหม่ก็สามารถใช้ได้ง่ายๆนะครับ เวลาที่เราใช้งานเสร็จก็ถอดล้างทำความสะอาดผึ่งให้แห้งก่อนเก็บลงกล่องนะครับ หรือว่าเราจะวางไว้บนชั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าการออกแบบของเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ สามารถที่จะเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้เป็นอย่างดี จากพรมรถสกปรกตอนนี้ก็สะอาดดูเหมือนใหม่เลยนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างแห้งแล้วเราก็เอาเบาะมาประกอบเข้าที่นะครับ แล้วก็อย่าลืมต่อสายไฟใต้เบาะแล้วก็ขันสกรูกลับให้เรียบร้อยนะครับ ไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม หลังจากที่เราตรวจสอบทุกอย่างดูเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมปิดประตูทุกบาน แล้วก็ไปต่อสายไฟขั้วลบกลับให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สำหรับเครื่อง iSuper Rinsing Cleaner R หนึ่ง ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ ลดราคาจาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาเป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือน แล้วก็เขารับประกันให้อีก สิบห้า เดือนด้วยนะครับ โดยที่เพื่อนๆต้องไปลงทะเบียนผ่าน Facebook Page iSuper Thailand นะครับผม แล้วสำหรับ หนึ่งร้อย คำสั่งซื้อแรก เขาก็จะแถมเครื่องดูดฝุ่น iSuper แบบ ทรี in วัน ที่ผมใช้ในคลิปนี้ไปให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็จะมีไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy's Tips ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ